โอเคครับมา Unbox Maono นะครับ Mic Maono เนาะนะครับชุบ โอเคนะครับที่ได้มาจากกล่องก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ Maono นะครับตัวนี้ นะครับ Wave T ห้า โอเคแกะออกมาได้ประมาณนี้ นะครับฟรึบ ครับ มีซองให้นะครับในซองก็ เป็นเหมือน เรียกอะไรอะ necklace เนาะพวก สร้อยคอ นะครับมีสร้อยคอ นี้เป็นใบรับประกันต่างๆเนาะ นะครับเป็นคู่มือ นะครับ และตัวพระเอกของเราอยู่ตรงนี้นะครับอ่ามามาเปิดดูนะครับก็จะเป็นกล่องนะครับ ในนี้ประกอบไปด้วย พวกวินเนาะ windscreen เนาะบางคนเรียกว่า dead cat หรือเปล่า นะครับ windscreen หรือ dead cat ให้มาสองอัน นะครับแล้วก็ ยู เอส บี ซี to ยู เอส บี ซี นะครับ ยู เอส บี ซี to ยู เอส บี ซี นะครับ เป็น สองขีดนะครับ ที อาร์ เอส ไปหา ที อาร์ เอส นะครับ โอเค อือฮึต่อมา ในนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะครับเป็นคลิปหนีบจำนวนสองตัว คลิปหนีบนะครับ เป็นคลิปแม่เหล็กเนาะ นะครับ ตัวอะแดปเตอร์นะครับเป็น ยู เอส บี ซี นะครับอะแดปเตอร์ นะครับเป็น Lightning นะครับ Lightning Port นะครับเผื่อใครยังเป็น ใช้ iPhone ที่เป็น Lightning Port แล้วก็ตรงนี้มี เหมือนจุดชาร์จด้วย ผมหาตรงกลางไม่เจอเนี่ยเหมือนจุดชาร์จหมายความว่าเท่าที่ผมคิดว่านะครับก็คงจะแบบว่าเสียบเข้าไปแล้วคุณสามารถชาร์จไปด้วยแล้วก็ใช้ไปด้วยได้เนาะนะครับนี่ครับ นี่ก็คือตัว Maono นะครับมาละตัว Maono นะครับกล่องเล็กๆอย่างนี้เลยนะเทียบกับฝ่ามือนะครับ นะครับเทียบกับมือถือ iPhone หก ของผม iPhone สิบหก ของผมประมาณนี้นะครับสิบหก plus นะครับประมาณนี้มีโลโก้อยู่ตรงนี้ โอเคเนาะมีโลโก้อยู่ตรงนี้นี่รอบๆตัวของเขาเขียนสกรีนว่า ที ห้า ตรงนี้ Wave ที ห้า Wave ที ห้า ตรงนี้นะครับลองเปิดดูนะครับ แน่นอนครับว่าจะมีแถบแม่เหล็กนะครับ ปิดไว้เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้มันเกิดการชาร์จมือถือชาร์จ ชาร์จตัวไมค์ก่อนนะครับ โอเคแล้วก็เป็น อันนี้ feeling ตอนปล่อยลงไปเนี่ย รู้สึกถึงแม่เหล็กนะแม่เหล็กดูดเข้าเหมือน feeling เหมือนพวก AirPods หรือพวกหูฟัง wireless อะไรต่างๆเนาะนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็นที่หนีบนะครับอันนี้เป็นหนีบตัวอันนี้เป็นตัว receiver เนาะ นะครับอันนี้เป็นเป็นตัวไมค์แล้วก็ส่งสัญญาณเข้าตัวนี้เนาะ receiver เขาจะแบบว่า receiver กับ transmitter นะครับเนาะนะครับ นี้นี้ก็เหมือนกันก็ มีเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น unbox นะครับมีเท่านี้ นะครับอุปกรณ์ต่างๆของ Maono ที ห้า นะครับมีแถบมีไฟแถบขึ้นด้วย นะครับโอเคครับขอบคุณครับ